สวัสดีจ้าทุกคน ย่าดาวนอร์เวย์มาแล้วจ้ะ มาเจอเห็ด ไอ้เขาเหยียบ ไม่เอาอันนี้ เขาเหยียบแล้วเนาะ เอาดอกดีๆ มันจ้ะ นี่ มาเด้อจ้ะ เก็บเห็ดมันปูกับย่าดาวนอร์เวย์ ตอนนี้เราก็เข้าป่าเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากไปเก็บเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขาลายมาแล้ว เห็ดนั่นแล้วก็มาเก็บเห็ดมันปูกันต่ออีกจ้ะ วันนี้ก็อยู่เลาะบ้าน ไม่มีคนพาไปไกล นักเรียนวิ่งเต็มอยู่นี่พี่น้อง ไม่ได้ตัดขาด้วยจ้ะ มันชันตรงนี้ ลงชันมาก ชันดิกลงไป เก็บกัน ไม่ได้ตัดขา เพราะยืน อะไร นั่ง ไม่ใช่ยืน นั่งชันๆ ก็นอนเลาะบ้านนะจ๊ะ คนหาก็หลายอยู่ คนหามันมากอยู่ แต่ดอกมันกรอบ นี่จ้ะ ดอกน้อยก็หลายอยู่ดอก เสียงเด็กน้อยมันเล่นปืน เล่นรถจักรยานนู่นนี่ ข้างบน ดอกนี้เอาไม่ได้ เอาจ้ะ เอาแต่ดอกเอาได้เนาะ อยู่กับทางเลย เขาไม่เอาหรือว่าเขาไม่เห็น ไม่รู้จ้ะ อยากเก็บกันด้วยจ้ะทีนี้ ไปนี่ ไม่ตั้งกล้องเก็บแล้วจ้ะ เก็บนี่เหรอ ดึงไป ไปแล้วตัดตีนทีหลังเอาเนาะ จ้ะ ตัดใส่ตะกร้าไปแล้วไปตัดตีนทีหลังเอา อยู่กับทางเนี่ย แตกอันนี้ ดอกมัน นั่นมันแตกจ้ะ เอาตะเก้าเอาได้เนาะ มันแตกจ้ะ มันกรอบ ไหนเอาไม่ได้ก็ทิ้งไว้ เออ เราคนมาเก็บอยู่จ้ะนี่ แต่เขามาเอาใหม่ๆ มั้งเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง แบกไปนี่จ้ะ แบกออกไปนู่นจ้ะ มาเก็บตะคนจ้ะ งานมากอีดอก ต้องลองทำให้ตัดตีนไปตะนี่ นั่งเก็บเห็ดนี่ก็ต้องมองเลาะทางเพื่อนเลยพี่น้อง บางทีก็ตกใจคนเดินผ่านมา จกไม่เอา ไม่พูดนี่ โอ้ เอาซะเถอะ บางทีตกกันฉี่ตื่นเนาะ ต้องมองดูข้างทางดังนั่นให้เรียบร้อย จะได้ไม่ตกใจ คนขวัญอ่อน กล้องบางทีก็หน้าจอก็ดับพี่น้องเอ้ย แต่ไม่ได้ใส่แว่นเนาะจ้ะเนาะ เอาดอกนี้ก่อน ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก็มอง ไปต่อจ้ะ โอ้ ทางใต้นี่ ดอกน้อยมัน เอาซะ ดอกน้อยแตกจ้ะ อย่าตาฟางเอ้ยเนาะ นี่ก็รอยเขาเหยียบแล้วก็ที่ยังไงให้มันขึ้นแดนแด่จ้ะ แล้วก็เหยียบจ้ะ เอาได้ไหม เอาได้ เอาไม่ได้ก็ไม่เอาเนาะ ไม่เอาจ้ะ แตกแล้วก็เหยียบ บางทีเขาเคยเก็บดอกนึงเราก็ไม่เห็นเขาก็เหยียบ ว่าคัดเอาแต่ดอกเอาได้ แตก <laughs> แต่ดอกขาไม่ได้จี จ้ะ ฝนก็ตกแล้ว เราต้องยาต้องใส่เสื้อกันฝนก่อนเลย เก็บอันนี้เสร็จกันเนาะ ฝนละลืมจ้ะพี่น้อง ฝนละลืม แตกพี่น้องเอ้ย ขาแตกอะ มันกรอบ อยู่ใต้หญ้าลึกโพดอ่ะ นี่ใต้ร่มไม้ก็ได้ฝนก็พอบังฝนได้จ้ะ แต่ต้องรีบใส่เสื้อกันฝนด้วยก่อนจะเปียก ก็คือเรารายงานว่าฝนจะไม่ตกช่วงบ่าย นี่เราเหยียบแตกหมดเลยตรงนี้ คือรายงานว่าฝนไม่ตกวันนี้ แต่ทำไมยังตกอีกช่วงบ่าย ย่าดาวก็ออกมาบ่าย 2 กว่าแล้วจ้ะ ฝนตกอยู่เลย รายงานบอกว่าฝนจะไม่ตกวันนี้เนาะ จ้ะพี่น้อง จ้ะ มันก็ข้างบนย่าเก็บตรงนั้นแหละจ้ะนี่ มันอยู่ตรงนี้ ข้างบนย่าเก็บนี่แหละ โอ้ ขางามพี่น้องตรงนี้ ขางามจ้ะ งามเลย เก็บก็ยังไม่หมด ฝนก็ตก เอา แกะอันนี้ หมุนอยู่ใต้ต้นไม้เนาะจ้ะ ฝนนี้ไม่ชัดอะไรปะ ใส่เสื้อผ้ากันจ้ะ ตอนนี้ย่าก็ใส่เสื้อกันฝนแล้วจ้ะ ไปหากันต่อจ้ะ นี่ย่าหาได้ไอ้เนี่ยมา นี่ ก็มาเจออีกกลุ่มนึงนี่พี่น้อง แต่ว่าเขาเราก็เหยียบดอกน้อยๆ ไปแล้ว ข้างๆ นี่จ้ะ ดอกที่เราเด่นเขาก็เก็บเอาเนาะจ้ะ ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดตีนที่บ้านเอาเด้อจ้ะ เพราะว่าฝนตกละ นี่จ้ะ ขึ้นมานี่ เราก็ไปนี่จ้ะ เราขึ้นไปทางนู้นจ้ะ มีอีกจ้ะ ดอกหนึ่งทางนี้ งามๆ ทางนี้ ดอกงามอยู่จ้ะ โอ้ย เสียดายไม่ได้ตัดขาพร้อมเนาะ ตัดไม่ได้ดอกจ้ะ ต้องตัด เก็บเก็บเก็บ แล้วก็รีบไปหายายอิ๋วกัน ฝนตกห่วงกัน ฝนตก บ่นัดกับยายอิ๋วไว้จ้ะ อันนี้ย่าก็ออกบ้าน ลูกไปมาส่ง งามเลย ได้ไม่ได้ตัดขาเหมือนเดิม ไปนั่งตัดอยู่บ้านก็ได้เนาะ ในป่าตัดไม่ได้ดอก แชะ เดี๋ยวก็ไปจุดนัดพบ เจอกันจุดนัดพบจ้ะ กับย่าดาวกับยายอิ๋ว อย่างเงี้ยคนเด้อพี่น้องเด้อ ตัดแล้วก็งามเองเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ตัดขาแล้วก็งามเองดอกจ้ะ เฮ็ด โอ้ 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 หักไป นี่จ้ะ อยู่ใต้ไม้ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ นี่ แล้วก็มาทางนี้จ้ะ มือหนึ่งถือกล้องเด้อจ้ะ ฝนมันตกต้องบังๆ ไว้ดึง เพราะว่าตั้งกล้องเดี๋ยวก็จะเปียกหมดเนาะ บังๆ ไว้ เพราะมันถ่ายพี่น้องเห็นชัดๆ นะ ก็กล้องเปียกอีกจ้ะ มันจะหาเงินลงทุนลำบากพี่น้อง <laughs> ซื้อกล้องตัวนึงก็หลายตังค์เนาะจ้ะ ตาก็มองคนนะ มองดูคนไหม ใครผ่านมาไหม <laughs> อยู่คนเดียวก็ต้องมองกัน ตื่น คนชักไปชักมามันก็จะได้ไม่ตกใจอะ เพราะคนก็นี่เขาวิ่งทั่วไปดอกพี่น้อง เราก็ไม่รู้ใครมาดีมาร้ายเนาะ แต่ว่าเราก็ตกใจเฉยนี่แหละ โอ้ แตก ขาแตกเลยพี่น้อง อันนี้ คิดแบบนี้ หาดูต่อนะ ต้องเดินยาก เคยเก็บทุกปีนี่ เห็ดแล้วดอกน้อยๆ ดอกเดียว เหลือตาเขาละวันนี้น่ะ วันนี้ดอกน้อยคู่กัน โอ้ วันยาเคยเก็บทุกปีเลยจ้ะ ตรงนี้ ขาแข็งนี่ ห่างกันนะ หม่องย่าเก็บเมื่อกี้นี่แหละ แต่ปกติย่าเก็บได้หลายไง เดินมาอีกแป๊บหนึ่ง ตรงนั้น หลังจากเก็บมันแล้วจ้ะ ก็มาเจอดอกนี้ คือดอกเดียวได้ไงเนี่ย นี่อีกจ้ะ เหลือตาก็ เขามองเข้าไปลึกๆ ไม่ได้เลยเนาะ ดอกไม้แตก จ่อยดอกไม้ นี่ดอกนี้แค่นี้ โอ้ นี่ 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 ลึกๆ เนี่ย โอ้ ลึกๆ จ้ะ ขึ้นระดุมระดือแล้วจ้ะ ดอกน้อยๆ ก็พอได้นั่นเด้นี่ นี่จ้ะ นี่ ไปนี่จ้ะ นี่ ไปนี่ อันนี้จ้ะ นี่ แล้วก็ไปนู่นพี่น้อง เก็บจ้ะ มาเก็บกันเนาะ มาเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดมันปูกับย่าดาวจ้ะ โอ้ นี่ดอกน้อยไม่เอาเลย ยังน้อยโพด มาเก็บเห็ดมันปูแล้วกันจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกใหญ่เขาก็เอาไปแล้วแหละ ก็มียาก็เก็บได้ ยาก็เลือกเอา เก็บพอรอหมู่กันดา ไปเร็วหลายหมู่กันยังไม่ทันมาถึงจ้ะ จุดนัดหมาย ย่าก็เก็บเล็มๆ รอ ก็พอได้เล็มนะจ๊ะเนาะ จนตกแดดออกเด้อพี่น้อง <laughs> นอร์เวย์นี่ตกดีครับปีนี้ทางเหนือ นอร์เวย์ทางเหนือ ทางย่าดาวอยู่เมืองทรุมเซอร์จ้ะ เกาะน้อยๆ ดอก แต่เกาะหลายๆ <laughs> ทิ้งไว้จ้ะ มันน้อย ขัดเอา แล้วก็เหยียบอันนี้ เอาได้ไหม ไม่ได้จ้ะ เหยียบก็เหยียบ แล้วก็ไม่เอา แล้วก็เอาที่เขาไม่เหยียบนี่ นี่จ้ะ เก็บอันนี้ก่อนเนาะ มันคือกันตอนนี้ แต่ก็พอเอาได้ แหวกเอา คัดเอา โอ้ย ดอกไม้โพด เอาไม่เอา นี่ก็น้อยจ้ะพี่น้อง ถ้าไม่แหวกดูก็ไม่ได้เนาะ คันแหวกดูแล้วน้อยหลายก็ถูกแล้ว คันไม่แหวกก็ไม่รู้จ้ะ เดี๋ยวที่นั่งทับ ได้ยินเสียงคนพูดคนคุยก็จะแงะหา มาจากตรงไหน แดดส่องเด้อพี่น้องเด้อ แดดส่อง ไอ้นั่นแดดเนาะ ย้อนแดด ส่องแดด ไม่ได้กลับด้าน มันชันได้จ้ะ อยู่ชันๆ นะเกน่ะ ทางก็ทางเดิน เสียงคนคุยกันอยู่นู่น นี่จ้ะ ย่าก็เก็บอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ทางเดิน คนมาก็ตกใจ ถ้าลังไม่สังเกตดู เสียดายก็เหยียบแตกนี่แหละ น้องเอ้ย ไปเอาดอกก็เหยียบคือเก่าแหละ <laughs> ย่ากลับหน้ากล้องให้มันไม่ถูกแดดนะ เดินมาอีกด้านนึง ก็ไอ้กลุ่มเดียวกันนี่แหละ แต่ว่ากลับด้านกล้องเฉยๆ ตัวคน ย่าหมุน หันหลังใส่แดด ลึกๆ พี่น้อง ไปดอกน้อยมัน โอ้ย เสียดาย ไปกินก็ได้เนาะ ไป เสียดายจ้ะ มันบานแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง มันจะไม่บานจ้ะ โอ้ เราก็เหยียบได้หน่อยแล้ววะเนี่ย เราก็เหยียบจ้ะ นี่จ้ะ ดอกน้อยไม่เอาจ้ะ จ้ะ จ้ะ ใต้ลึกๆ นี่จ้ะ อยู่กันนี่ นี่หม่องเคยเก็บไม่ค่อยได้พี่น้อง หม่องที่ย่าเคยเก็บน่ะจ้ะ ไม่ค่อยได้ มาได้แต่อีหม่องไม่ข้างๆ กัน เพราะเห็ดมันย้ายที่ เพราะคนเก็บก่อนเนาะ เพราะว่าคนเขาเก็บก่อน เขาก็สิเก็บแต่หม่องเคยใจดอกว่ายังไง <laughs> แต่พอถ้าย่าดาวแหวกไว้ ทีหลังเขาก็มาเก็บเอาหมด งามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ดอกงามๆ เลยจ้ะ เอาเก็บเห็ดเพื่อนๆ แล้วคนมาก็ตกใจอีก มองคน <laughs> พอมองแล้วกล้องก็หลุดเฟรม พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ด ต้องมองทางนี่พี่น้อง มองนั่นมองนี่ เนี่ยป่าก็ต้องมองดูสิงสาราสัตว์อยู่ แถวบ้านก็ต้องมองคนเดินนะจ๊ะ มันไม่ได้อันตรายมากมาย แต่ว่ามันก็กลัวเนาะ แล้วก็ตกใจจะเห็นแล้วนะ ได้ยินเสียงเข้ามาไม่รู้ตัวน่ะ นี่จ้ะ ใครเห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมนี่ นี่ในกลุ่มนี่ โอ้ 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 เอายาก เอายาก นี่ ไปอยู่ได้ไงนู่นน่ะจ้ะ นี่ นู่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวย่าเอาดอกนี้ก่อนจ้ะเนาะ ดอกนี้ก่อน เบี่ยวตัวก่อน มาจ้ะ เก็บต่อ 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 เปิดเอาทีละตอนเถอะ โอ้ย นุกงานเข้าเลยย่า ไม่ได้ตัดขา เห็ดถูกฝน อันนี้ฝนก็ปล่อยหยุดตกแล้วนะจ๊ะ ไปปล่อย แต่ว่าเสื้อผ้าก็ไม่ถอดดอก เพราะมันอึนแล้ว ป่ากับอึนเนี่ยทีนี้ เห็ดก็ต้องเปียก นี่ เราก็ไม่ได้ตัดขาเห็ดไปแต่บ้านแต่นี่เลยก็ทำยากอยู่ดอกเนาะ แต่ว่าก็ทำไงได้ล่ะ เสียงคนจ้ะ เสียงคน เสียงคน เสียงคนแต่ไม่เห็นตัว ที่หมามาวิ่งก็วิ่งใส่เอ็งพรวดเลยดิ มันไม่กัดดอกจ้ะ แต่ว่ามันมาหยอกมาหา มาทักทาย แต่ก็ตกกระจาย นี่ ได้ยานี่ ได้ไหม โอ้ โอ้ โทษ โทษจ้ะ ขา เก็บกันพี่น้องมา ค่อยๆ แหวกเอาจ้ะ เหลื่อมตาไหมจ้ะพี่น้อง แดดอาจจะส่องนิดนึง แต่พยายามจะหลีกเลี่ยงให้อยู่จ้ะ แต่ว่าย่าไม่ได้ใส่แว่น บางทีก็ตาฟางคือกันเด้อ มา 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 เก็บ ช่วยเก็บหน่อยพี่น้อง เขามาช่วย ยื่นมือมาช่วยย่าเก็บหน่อย บอกก่อนไม่มีเวลาตัดขาด้วยจ้ะ นัดกับยายอิ๋วแต่เวลาแหละ เอามาเจอเห็ด ไปนัดกันไว้บ่าย 2 ครึ่งจ้ะ นี่ไปถึงจุดนัดพบเลยนี่ ต้องรีบ ต้องรีบ ต้องโทรหาบอกประชาหน่อย ยายอิ๋วก็หามาฝั่งบ้านแกะ ย่าก็หาฝั่งย่านย่าไปจ้ะ แตก แตก มันใกล้ย่าเหลือเกินเนาะ ตาก็มองคนก็มองทางได้ละจ้ะ นี่อีกจ้ะ ทางข้างกันนี่แหละ เหลือเกิน เออ เอาได้ไหม โอ้ย ดอกน้อยมันไม่ได้ ดอกน้อยมันขยับแล้วมั้งนี่ เอาได้เนาะจ้ะเนาะ อีกกลุ่มหนึ่ง น้อยหนึ่ง ย่าเอาเก็บไปไม่กี่ไม่เกลี้ยง แล้วกลับมาเห็นทางหลัง ก็หาอยู่เดิ่นนี่แหละพี่น้อง ที่เก็บอยู่นี่นะ ก็เดิ่นเดียวกันนี่แหละ ใต้ต้นไม้ โอ้ย แตกหมดเลย ปิดไว้ ปิดไว้ แตกจ้ะ รอยเขาเหยียบก็มีพี่น้องเอ้ย มันอยู่กับทางขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราก็เอาไปแล้ว แต่ก็ไม่หมดแฮะ นี่เหลืออยู่ นี่ เหลือไว้อยู่จ้ะ นี่ เหลือไว้อยู่ เราก็เล็มเอา จ้ะ เราก็เหยียบ ก็เหยียบไป เอาไม่ได้ นี่เราก็เหยียบจ้ะ ไม่ใช่ถึงกับเหยียบทำแตกเลยดอก แต่ว่าก็เหยียบจ้ะ นี่จ้ะ อีก เราก็เหยียบพร้อมวะเนี่ย นี่เราก็เหยียบแล้วจ้ะ นี่ เราก็เหยียบ อยู่กับทางเนาะ ไม่ใช่กับทางดอก อยู่กับข้างทางเนาะ ทางอยู่ข้างบนนู่นจ้ะ อีกดอกหนึ่ง อึ๊บ มันนี่ใช่ไหม โอ้ ใช่ทั้งนั้นเลย ดอกน้อยมันพี่น้อง โอ้ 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 นั่งดีๆ กันจ้ะ นะ ใช่ทั้งนั้นเลยจ้ะนั่นน่ะ ดอกน้อยๆ ก็เอาได้ เห็นดินยามตุ้งตูน หม่องเคยเก็บนี่แหละพี่น้อง ไม่ใช่ว่าย่าดาวหาเก่งดอกจ้ะ เราเก็บเราก็จำที่ไว้ เราเก็บทุกปีเราก็รู้เนาะจ้ะ เราก็เก็บไว้ คัดเอา ดอกไหนเอาได้ไม่ได้ โอ้ย ถูกแล้ว เอาซะเถอะมื้อนี้ ปิดไว้จ้ะมื้อนี้ น้อย โอ้ย ฉัน ปิดไว้จ้ะมื้อนี้ ปิดไว้ก่อนเนาะ จ้ะ ปิด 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 นี่จ้ะ ปิดป่า นี่จ้ะ มันขึ้นอยู่นี่ ดอกน้อยๆ มีหลายอยู่นี่ จ้ะ ก็จะคัดเอากัน ถูกก็แล้ว คัดเอาดอกใหญ่มันจ้ะ เฮ็ดอะไรขึ้นละลาเนาะ นี่แค่ขึ้น อากาศมันนั่นจ้ะ ฝนดีตลอดเวลาดา ปีนี้ฝนดีดีทั้งนอร์เวย์ทางเหนือ ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ปิดไว้จ้ะ พี่น้อง ขึ้นตะเปาะตะแปะเลยจ้ะ ตะเปาะตะแปะ ตอนนี้ยังไม่มีคนกวนเลย เพราะย่าดาวรู้คนเดียว มันไม่มากแต่ว่ามันก็ได้เนาะ ไป นี่จ้ะ อีกหมู่น้อยนึง นี่ก็เดินมาใกล้จุดนัดพบยายอิ๋วแล้วจ้ะ รอแต่ยายอิ๋วโทรมา อยู่ข้างบ่อนนัดพบกันนี่เลย ถ้าโทรมาก็เลยเห็นกัน รอแต่แกโทรมาจ้ะ นี่จ้ะ ดอกเห็ดน้อยจ้ะ นี่ นี่ ดอกน้อยเขาเหลือไว้ เหลือตาเขาเลยอีกแล้วเนาะจ้ะ อีกจ้ะ อยู่ในหญ้านี่ มา เก็บไปเก็บ คัดเอาคือเก่า ได้น้อยก็เก็บเนาะ ดอกน้อยๆ แต่ว่าเป็นกอกันเก็บไป ไปดึงตะกร้ามาเมื่อกี้ เสียเวลาเก็บพี่น้องดู เสียเวลาพี่น้องดูการเก็บเห็ดเนาะจ้ะ <laughs> โทษจ้ะ ย่าต้องเอาตะกร้ามาไว้ใกล้ๆ แล้วก็วางก็ต้องกดทับเห็ดอีก จะตาดีอยู่ โอ้ย ได้หลืบคักแต่ละ จะได้ไหมพี่น้อง เอาไม่ได้ก็ไม่เอามันละเนาะ ดอกน้อยเนาะ ไม่เอานะพี่น้องเนาะ นี่นะ แตกจ้ะ ไม่เอา คัดเอาแต่ดอกเอาได้เนาะ ไม่ได้ใช้มีดเด้อจ้ะ ส่องตะวันส่อง โอ้ย เอี้ยวตัวไม่ได้พี่น้อง มันอยู่ใต้ข้างหลังหญ้าชนต้นไม้ ถ้าเป็นแสงอะไรไม่ชัดก็ขอโทษด้วยจ้ะ ใต้ต้นไม้ หลังหญ้าพิงต้นไม้ที่กระเป๋า ไป ดอกน้อยมั้ย ถูกแล้วไม่เอาแล้ว จ้ะ เห็ดมันปู โอ้ย แตกพี่น้อง โอ้ยเนาะ แตกเลย มันกรอบจ้ะ ไม่ทำอะไรเลยแตกเลย ไม้มันเกาะ <laughs> เขี่ยเบาๆ ได้ก็แตกด้วยจ้ะ ไอ้ที่ถูกเอามาหมดแหละน้องเอ้ย ถูกแล้วเนาะ ดอกน้อยมันไม่เอาจ้ะ คัดเอาดอกนี้มัน หมดละทีนี้ ไป ปิดไว้ ปิดไว้จ้ะ ดอกน้อยเขานี่ ตะเปาะตะแปะ ปิดไว้ ดูดอกเห็ดพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็นี่อีก นี่ เอาตรงนี้ก่อนเนาะ นี่ ตรงนี้อีกจ้ะ ขานี่แข็งดีเนาะ เก็บกันต่อพี่น้อง หมู่กันโทรมาแล้วจ้ะ ให้เขาคำหาฝากนี่แหละ เดี๋ยวไปเจอกันก็จะอยู่ด้านนี้แหละจ้ะ นี่ก็อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละจ้ะ จักเฒ่าหลงไม่รู้ อยากเก็บไปอีกก่อน ทิ้งไว้ก็หายหมดจ้ะ ต้องเก็บไปก่อน ดอกไม้มาทุกไป ดอกไม้สุกแล้วจ้ะ ดอกไม้ไป พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะ คลิปเก็บเห็ดมันปู เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า